อืมไลฟ์ยังเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอ อ่าปิดการแจ้งเตือน โอเค เรียบร้อยมา วันนี้ก็อยู่กับผม พี โอ Polish Channel มา ได้ไหมนี่ น่าจะได้อยู่ มา เริ่มกันเลยมา ปึ๊บ โอเค มา มา จังหวะนี้เป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้ ไปเลยจ้า ปุ่ม โดดหน่อย ปุ้มไปเลย ยิงหนังสติ๊กไปเด้แป๊บนะ ลองเช็ค stream ก่อนดีกว่า โอเค ได้อยู่ ต่อ มาเลย มาเลย ภาพชัดกันหรือเปล่าเอ่ย ยิงไปแล้ว โอเคอันนี้ ต่อมาเป็นมวยไทยทำไมผมเห็นในกล้องผมมันดีเลย์แปะไปเลย
แม่บอกว่ามาหาแหวน
โอเค อุ๊ย โลแตกเฉย โดดยื้อ โอเค สวยอยู่ ยิงไปเด้ เกาะไข่ เกาะวอลเลย์บอล เกาะตะไลปิ๊ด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 ตุ้ม มานี่เลย ปุ้มไปเด้ ปุ้มไปเด้ โอ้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 โดดดึงดึงปั๊บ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 ปื้มไปดิโลไม่แตกด้วย สวย ปุ๊บ ปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บยิง ได้ตัวใหญ่ต่อลงด้วย เฮ้ยเป็นหวัดอีก โชเดชึงโชเดสองโชเดสามโชเดสี่โชเดห้าหก เจ็ด แปดไปเด้ เก็บได้เอก ปุ๊บนี่ได้ตัวใหญ่ด้วย เราจำไว้เราจะไม่กดใช้ตรงนี้นะจ๊ะ กดใช้เลยวะ โอ้โหที่เดิม แป๊บหนึ่งนะครับผม ด่วน อะไรนี่ ไม่รู้อะ มันไปดูที่อันนี้ได้ไหมเนี่ย งั้นเดี๋ยวผม ขอหยุดการ stream ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอไปปรับอะไรนี้